จะเป็นอย่างไร
ถ้าคุณได้รู้ว่า
วันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายดวงอาทิตย์นั้นจะขึ้น
ที่
และตัวคุณนั้นต้องดิ้นรนเพื่อให้มีชีวิตรอด
จะ
สวัสดีครับ ผม YunusMorgan และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Story of Yunus วันนี้นะครับผมมีหนังดีๆมาเล่ากับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังสำหรับทุกคนที่ชอบในการดูหนังแต่ไม่มีเวลาได้ดู หนังในวันนี้มีชื่อว่า LastSunrise ปี 2019 อาทิตย์ขึ้นครั้งสุดท้าย ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมกันได้เลย หนังจะเปิดเรื่องมานะครับ โดยเรานั้นจะได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่ง ที่เขานั้นได้พูดเกี่ยวกับสถานการณ์บนโลก เขาได้กล่าวออกมาว่า ในการใช้ชีวิตบนโลกนั้นมีของสำคัญอยู่ไม่กี่อย่างหรอก เครื่องปรับอากาศก๊าซออกซิเจน และที่สำคัญที่สุดก็คือดวงอาทิตย์ เขายังได้พูดต่ออีกว่า ผมจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าความอบอุ่นของดวงอาทิตย์นั้นเป็นยังไง เพราะตอนนี้มันก็ผ่านมาหลายวันแล้ว ตั้งแต่วันนั้นวันที่ดวงอาทิตย์นั้นดับศูนย์ หนังก็จะทำให้เราได้รู้ว่า เสียงของคนที่พูดอยู่ในตอนนี้ คือเสียงของคนที่มีชีวิตรอด หลังจากการระเบิดดับศูนย์ของดวงอาทิตย์ แล้วเราก็จะย้อนเวลากลับไปนะครับ ในวันแรกก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ทั้งหมด เราจะได้เห็นประเทศจีน ในโลกอนาคตที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นใช้พลังงาน solar energy หรือพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเอง ต่อมาเราจะได้รู้จักกับพระเอกของเรานะครับ เขาได้มีชื่อว่าหยาง โดยเขานั้นถูกปลุกขึ้นมาจากการนอนหลับด้วยหุ่นยนต์ AI เครื่องโปรดของเขาที่มีชื่อว่าอิลซาเมื่อเขาตื่นขึ้นมานะครับ เราก็จะได้รู้ว่าเขานั้นเป็นนักวิเคราะห์ของบริษัทฮีเลียสซึ่งเป็นบริษัทที่จับจ่ายพลังงานแสงอาทิตย์ให้แก่ประชากรประเทศจีนในตอนนี้ ซึ่งเมื่อพระเอกของเรานั้นได้รับข้อมูลล่าสุดจากทางบริษัทก็ทำให้เขานั้นต้องตกใจ เพราะว่าดวงดาวดวงหนึ่งที่เขานั้นศึกษามันมานาน ได้หายไปจากระบบสุริยะแล้ว เขาจึงได้พูดกับหุ่นยนต์ AI ของเขาว่าต่อไปดวงอาทิตย์ก็จะต้องหายไปเช่นกัน แต่เครื่อง AI ของเขาก็ตอบกลับมาว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ เพราะมันผิดกฎ conservation of energy หรือกฎอนุรักษ์พลังงานในทางฟิสิกส์ พระเอกไม่อยากจะเถียงอะไรมากกับเครื่อง AI ของเขานะครับ เพราะเธอนั้นคือเพื่อนคนเดียวที่เขามี ต่อมาพระเอกก็ได้อาบน้ำแต่งตัว แล้วเดินออกไปข้างนอกเพื่อที่จะหาอะไรกิน หนังก็จะทำให้เราได้เห็นว่าทุกร้านค้าทุกผลิตภัณฑ์นั้นได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์กันแทบจะหมดทุกร้าน และแผงโซลาร์เซลล์เหล่านั้นก็ถูกผลิตโดยบริษัทฮีเลียสบริษัทที่พระเอกนั้นทำงานอยู่ ต่อมาเราจะได้รู้จักกับเจ้าของบริษัทฮีเลียสเขานั้นมีชื่อว่าท่านประธานหวัง ซึ่งตอนนี้เขาก็คือมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในประเทศจีน ตกดึกในคืนนั้น ในขณะที่พระเอกของเรากำลังนอนหลับฝันดี เครื่องคอมพิวเตอร์ของเขาก็ได้แจ้งเตือนเหตุการณ์ฉุกเฉินอย่างเร่งด่วน เมื่อเขาวิ่งมาที่หน้าจอนะครับ เขาก็ได้พบว่าความส่องสว่างของดวงอาทิตย์นั้นมันได้ลดลงไปถึง 15%และดูเหมือนว่ามันจะลดลงไปเรื่อยๆ จนไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ ซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เครื่องคอมพิวเตอร์ AI ของเขาได้พูดขึ้นมาว่าเมื่อวานฉันต้องขอโทษด้วยนะ ที่การคำนวณของฉันนั้นมันผิดพลาดแต่คุณหยาง คุณนั้นเข้าใจถูกแล้วดวงอาทิตย์จะหายไปในวันนี้พระเอกเรานั้นตกใจมากครับ เขาจึงได้สั่งให้อิลซ่าคอมพิวเตอร์ AI ของเขาต่อสายตรงไปที่หัวหน้าเขา คุณหวังประธานบริษัทฮีเลียสเมื่อคุณหวังรับสายนะครับพระเอกไม่รอช้าก็ได้ถามเขาไปว่าคุณหวังครับ คุณเห็นข้อมูลล่าสุดจากดาวเทียมหรือยังครับ ถ้าเกิดความส่องสว่างของดวงอาทิตย์ลดลงแบบนี้ ไม่เกิน 24 ชั่วโมง ดวงอาทิตย์จะต้องหายไปอย่างแน่นอน แต่คุณหวังก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับ เขาได้แต่นั่งยิ้ม และได้ถามพระเอกกลับมาว่า นายจะทำอะไรเหรอ ถ้านายรู้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่นายจะมีชีวิตอยู่ พระเอกถึงกับช็อกมากนะครับ เพราะเขาคิดว่า คุณหวังนั้นก็คงรู้ข้อมูลนี้อยู่แล้ว
พระเอกของเราก็ได้แต่อ้ำอึ้งและตอบกลับไป
ผมก็จะต้องหาวิธีไม่ว่าทางใดสักทางหนึ่งเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้ เมื่อคุณหวังได้ยินอย่างนั้นนะครับ เขาก็ได้ส่งที่อยู่สถานที่หนึ่งมาให้กับพระเอก และได้บอกกับพระเอกมาว่า ถ้าอย่างนั้นนายก็รีบหาทางไปตามที่อยู่นั้นให้ได้ละกัน ต่อมานะครับพระเอกก็ได้รีบวิ่งไปที่ห้องของเพื่อนบ้านที่เป็นกระจกเพื่อที่จะเปิดดูดวงอาทิตย์และวิเคราะห์สถานการณ์ได้ดีกว่า เราจะได้รู้จักเพื่อนข้างห้องของพระเอกนะครับเธอนั้นมีชื่อว่าเฉินมู่ เฉินมู่นั้นงงมาก ที่อยู่ๆพระเอกก็บุกเข้ามาในห้องของเธอ แต่พระเอกก็ได้บอกให้เธอเงียบไปก่อน ก่อนที่เขานั้นจะยืนมองดวงอาทิตย์ ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในอาการที่แย่แล้ว เป็นครั้งแรกบนโลกนะครับ ที่เราทุกคนนั้นกำลังเห็นดวงอาทิตย์กำลังกระพริบอยู่ และแล้วดวงอาทิตย์สุดที่รักของเราทุกคนก็ระเบิดหายไปต่อหน้าต่อตาสำนักข่าวทุกสำนักได้รายงานข่าวเรื่องนี้โดยทันที และได้แจ้งเตือนกับประชาชนไปว่า อย่าเพิ่งออกอาการตื่นตระหนกกันก่อน แต่ขอให้ทุกคนนั้นกลับเข้าสู่เคหสถาน เข้าไปในบ้าน แล้วรอดูสถานการณ์ต่อไป และก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่แสงสว่างบนโลกใบนี้
มันค่อยๆหายไปทีละนิด
พระเอกของเรานะครับได้รีบวิ่งกลับไปที่ห้องของเขาเพื่อเช็คข้อมูลอะไรบางอย่างในคอมพิวเตอร์ นางเอกของเราเฉินมู่ก็ได้วิ่งตามพระเอกเข้าไปด้วย ตอนนี้เธอนั้นอยู่ในสภาวะที่ตกใจกลัว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอจึงพยายามสอบถามข้อเท็จจริงกับพระเอก แต่เขานั้นก็ได้หันมาบอกกับเธอว่าช่วยเงียบไปก่อนจะได้ไหมพระเอกได้สอบถามระบบ AI ของเขาว่าอุณหภูมิจะลดลงเมื่อไหร่ ระบบ AI อิลซ่าก็ได้คำนวณทุกอย่างให้เขาอย่างรวดเร็ว และตอบกลับมาว่า ภายในวันถึง2วัน อุณหภูมิของโลกนั้นจะติดลบถึง 12 องศาเซลเซียส และจะค่อยๆ ทวีคูณขึ้นไป จนทำให้โลกใบนี้ต้องกลายเป็นโลกน้ำแข็ง และทุกสิ่งมีชีวิตจะต้องตาย ภายในระยะเวลาไม่เกิน 1 เดือน พระเอกได้หันไปบอกกับเฉินมู่นางเอกของเรานะครับ เธอเป็นเพื่อนข้างห้องที่ดีมาก แต่ฉันขอแนะนำให้เธอว่าหนีออกไปจากในเมืองซะหนีไปหาครอบครัวของเธอ เพราะโลกได้ล่มสลายลงไปแล้ว ก่อนที่เขานั้นจะหยิบแจ็คเก็ตและเดินออกไปจากอาคารของเขา เมื่อพระเอกลงมาถึงข้างล่างนะครับ เขาก็ได้พบว่าตอนนี้ผู้คนในเมืองต่างตกใจกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและพวกเขาทุกคนนั้นไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปดี พระเอกได้เดินไปเรื่อยๆ จนไปแวะที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ซึ่งในระหว่างทางนะครับ ระบบกระแสไฟฟ้าก็ค่อยๆทยอยหมดลงไปทีละร้านสองร้าน พระเอกได้หยิบน้ำกับแผนที่ติดมือออกมาจากร้านสะดวกซื้อ แต่ว่าตอนนี้เครื่องแคชเชียร์มันก็ใช้การไม่ได้ซะแล้ว โดยแผนของพระเอกตอนนี้นะครับเขาต้องการที่จะเดินเท้าไปยังสถานที่ที่ประธานบริษัทของเขานั้นให้มา แต่แล้วความซวยก็มาเยือนพระเอก เมื่อในระหว่างที่เขากำลังเดินทางไปอยู่นั้น เขาก็ถูกไอ้โจรชั่วเข้ามาตีขาของเขาจากทางด้านหลัง มันได้ขโมยทุกสิ่งทุกอย่างไปจากตัวเขาก่อนที่จะทุบหัวพระเอกให้สลบไป เมื่อพระเอกตื่นขึ้นมานะครับ ระบบ AI อิลซ่าก็ได้แจ้งกับพระเอกว่า คุณหยางได้หมดสติไป เป็นเวลาทั้งหมด 12 ชั่วโมงกับ 40 นาที พระเอกตกใจมาก จึงได้รีบลุกขึ้น และวิ่งกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาพระเอกได้รีบแพ็คเสื้อผ้าและของใช้ที่จำเป็น รวมไปถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยนะครับ แต่แล้วเขาก็ต้องพบว่านางเอกเฉินมู่ของเราก็ยังอยู่ที่นั่น เธอได้เดินเข้ามาขอความช่วยเหลือกับพระเอกอีกครั้ง เธอได้ขอร้องให้พระเอกนั้น ช่วยลองโทรหาติดต่อพ่อแม่ของเธอให้หน่อย แต่พระเอกก็ได้ตอบกลับไปอย่างเลือดเย็นว่ามันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของฉัน เราควรจะแยกกันตรงนี้แหละ ต่างคนก็ต้องต่างเอาตัวรอด แต่ในระหว่างที่พระเอกกำลังจะเดินออกมาจากอพาร์ตเมนต์เฉินมู่ก็ได้พูดขึ้นมาว่านายจะเดินไปเหรอ ฉันมีรถนะ พระเอกชะงักเลยครับ และหันมามองทั้งสองคนนั้นจะตัดสินใจออกเดินทางไปด้วยกัน
ก่อนที่ นางเอกได้ให้พระเอก
ทำสัญญาว่าเขาไปเจอท่านประธานของเขาแล้วเขาน่าจะต้องไปส่งเธอบ้านของพ่อแม่เธอตกลงไหมแล้วฉันจะให้รถกับเธอไปเลย
เมื่อ เขา ที่บ้าน
ซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้พระเอกของเราก็รีบตกลงสิครับรออะไร เมื่อพวกเขาออกเดินทางได้สักพักการจราจรนั้นมันติดขัดมาก เพราะตอนนี้ผู้คนต่างออกเดินทาง
เพื่อมุ่ง
หน้ากลับไปหาคนที่เรารักพระเอกกับนางเอกนะครับได้แวะจอดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งตอนนี้นางเอกเฉินมู่ของเราเธอกำลังมีอาการปวดฉี่ขั้นรุนแรง
เพราะตอน
แต่เมื่อนางเอกของเรานั้นลงไปแล้วทายสิครับว่าพระเอกมันทำอะไรมันก็ได้กลับรถและขี่รถออกมาทันที
พระเอก
โดยทิ้งนางเอกไว้ตรงนั้น แต่ด้วยความโชคดีของนางเอกนะครับเพราะในเวลานั้นเองก็มีกลุ่มมวลชนที่กำลังยืนประท้วงขวางทางพระเอกเอาไว้ และมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่นางเอกของเราจะกลับขึ้นรถทันเธอได้ถามกับเขาว่าทำไมนายมาจอดรถตรงนี้ล่ะพระเอกก็ได้โกหกหน้าซื่อๆไปนะครับเขาแค่ยูเทิร์นเพื่อที่จะให้ออกรถง่ายก็เท่านั้นเองน่าสงสารนางเอกเหมือนกันนะครับและแล้วพวกเขาก็เดินทางมาถึงสถานที่ลับที่ท่านประธานบริษัทนั้นบอกมา
ว่า สถาน
พวกเขาได้พบกับคนจำนวนหนึ่งที่กำลังดื่มสังสรรค์ปาร์ตี้และไม่สนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้
ที่
พวกเขาได้บอกให้พระเอกนั้นนั่งรออยู่เฉยๆก่อน เดี๋ยวท่านประธานหวังก็มาถึง แต่ก็เป็นตอนนั้นเองนะครับที่ระบบคอมพิวเตอร์ AI ของเขาก็แบตหมดลงและได้จากพระเอกไปตลอดกาลเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่ทำงานได้ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เท่านั้น
มัน
พระเอกของเราถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่กันเลยทีเดียวอิลซ่านั้นไม่เพียงแต่จะเป็นคอมพิวเตอร์ระบบ
เพราะ
AI แต่เธอนั้นเปรียบเสมือนเพื่อนคนเดียวของเขา
แต่
ตัวของพระเอกเองไม่มีเพื่อนอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงเลย ซึ่งนางเอกเฉินมู่ของเรานะครับก็ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ขยับเข้ามานั่งใกล้กับพระเอกแล้วก็ปลอบใจเขาไป
เธอก็ จึง
ด้วยเหตุนี้เองทำให้พระเอกของเรานั้นเริ่มที่จะมีความรู้สึกดีๆให้กับนางเอกของเรา
จึง
แล้วในที่สุดท่านประธานหวังก็เดินทางมาถึงไม่รอช้าครับถามท่านประธานขึ้นมาทันทีว่าไปเราควรทำยังไงกันดีครับแต่พระเอกก็ต้องช็อกที่สุดเมื่อท่านประธานหวังหันกลับมาบอกว่าแผนอะไรเหรอพระเอกก็ได้ถามกลับไปท่านเป็นถึงมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในประเทศไม่มีแผนอะไรเลยเหรอคุณหวังก็ได้ตอบกลับมาบางคนเขาก็เลือกที่จะหนีจรวดยานอวกาศหนีออกไปออกไปไหนนั้นก็ไม่รู้ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วสถานการณ์ของเรานั้นมันเกินกว่าที่จะเยียวยาได้แล้วครั้งมนุษย์เราทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะรับความจริงบ้างเขายังได้พูดต่ออีกว่านายอยากรู้ความจริงใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นต้นปีที่แล้วฉันได้รับการติดต่อสิ่งมีชีวิตนอกโลกสิ่งมีชีวิตที่มันเจริญกว่าเราทางด้านเทคโนโลยีทางด้านวัฒนธรรมและตอนนี้พวกเขานั้นกำลังออกตักตวงพลังงานดวงอาทิตย์ในจักรวาลต่างๆโลกของเราดันมาอยู่ในทางของพวกเขาฉันพยายามต่อรองแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่สนใจเราเลยอยากฟังแผนของฉันใช่ไหมแผนของฉันนั่นก็คือฉันจะขอตายตาหลับนอนรอความตายอย่างสงบที่สถานที่แห่งนี้แต่ถ้านายเอาด้วยฉันก็ยินดีมากที่จะมีนายอยู่ข้างๆ
พระเอก แผนต่อ ท่าน ท่าน ขึ้นจรวด แต่หนี สถาน และบาง ก็จะ ต้น จากสิ่ง กำ พลัง และ ก็ นาย อยู่ แต่ว่า
ถ้านายยังยืนยันคำเดิมอยู่นายอยากมีชีวิตรอดนายจงเดินทางไปที่
ว่า
District 4 หรือว่าอำเภอหมายเลข 4 เพราะที่นั่นนะพวกเขาเป็นเมืองและเป็นอำเภอที่อยู่ได้ด้วยพลังงานของถ่านหินล้วนๆแต่ถ้าตราบใดที่ยังมีถ่านหินและถ้านายไปถึงที่นั่นได้ก่อนที่จะแข็งตายฉันคิดว่านายน่าจะมีชีวิตรอดอยู่อีกสักพักพระเอกไม่รอช้าครับกล่าวอำลาหัวหน้าและได้พาเฉินมู่ออกมาจากที่นั่นโดยทันทีเมื่อพวกเขากลับขึ้นมาถึงบนรถนะครับขวดน้ำที่พระเอกนำมาด้วยตอนนี้ มันกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วเพราะด้วยอุณหภูมิของโลกที่มันกำลังตกลงไม่หยุดเลย ในระหว่างทางนะครับพวกเขาทั้งคู่ก็ได้หันไปเห็นจรวดอวกาศลำใหญ่ที่กำลังถูกยิงขึ้นไปบนฟ้าเฉินมู่ก็ได้ถามพระเอกขึ้นมาว่าดูนั่นสิสวยงามไหมพระเอกจึงได้บอกเธอไปว่าในยานลำนั้นก็เป็นพวกคนรวยหลายๆคนที่ไปเสี่ยงดวงชะตากรรม ไปตายเอาน้ำดาบหน้าจะดีกว่า และไม่นานนะครับพระเอกก็ได้ขับรถมาถึงบ้านของนางเอกจนได้และทั้งคู่ก็ต้องแยกทางกันอีกครั้งพระเอกได้ขับรถออกมาสักพักเขาก็ได้หันไปเห็นว่านางเอกของเรานั้นลืมต้นไม้ต้นหนึ่งที่เธอนั้นรักมันมากด้วยความเห็นใจนางเอกนะครับจึงทำให้พระเอกของเราตัดสินใจที่จะเลี้ยวรถกลับเพื่อนำต้นไม้ต้นนั้นไปให้กับเธอ เมื่อพระเอกของเรากลับมาถึงบ้านของนางเอกอีกครั้งเขาก็ได้พบว่าตอนนี้นางเอกเฉินมู่ของเรากำลังนั่งเศร้าอยู่คนเดียว พระเอกของเราก็ได้พยายามถามเธอไปว่าเกิดอะไรขึ้น และพ่อแม่ของเธออยู่ที่ไหน เธอก็ได้แต่นั่งเงียบไม่เหมือนนิสัยปกติของเธอที่เป็นคนพูดเก่งเหมือนเมื่อก่อน พระเอกของเราจึงเกิดความสงสัย เขาจึงได้เดินตรวจสอบไปรอบๆบ้านและสุดท้ายเขาก็ได้พบว่า พ่อแม่ของนางเอกนั้นถูกยิงตายเสียชีวิตอยู่บนเตียงซะแล้ว พระเอกได้เห็นจดหมายที่พ่อของนางเอกนั้นกำเอาไว้ เขาจึงได้ดึงมันออกมาและนำไปให้เธอหนังก็จะทำให้เราได้เห็นว่า ในขณะที่พ่อแม่ของเธอนั้นรอให้นางเอกของเรากลับมาถึงบ้าน คุณพ่อก็ได้เขียนจดหมายอะไรบางอย่าง แต่ก็เป็นในตอนนั้นเองที่มีโจรชั่วสองคน มันบุกเข้ามาปล้นบ้านของพวกเขา แล้วยิงพวกเขาตายไปทันที นางเอกของเราถึงขั้นสติแตกนะครับ เธอได้พุ่งเข้าไปโอบกอดพระเอก แล้วก็ร้องไห้ปล่อยโฮออกมา พระเอกก็ได้พยายามปลอบใจเธอและได้บอกเธอไปว่า ฉันนั้นเข้าใจความรู้สึกของเธอดี เพราะฉันเองก็เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อแม่ของฉันนั้นเป็นใคร ก่อนที่พระเอกจะเอ่ยปากชวนเธอออกมาว่า ถ้าอย่างนั้นเธอก็ออกเดินทางไปกับฉันไหม เดินทางไปที่ District 4 ด้วยกัน แล้วเราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันที่นั่น นางเอกนั้นถึงกับหุบยิ้มไม่ได้ครับ ทั้งคู่ก็ออกเดินทางกันต่อ มุ่งหน้าสู่ District 4 อำเภอที่ 4 แต่เมื่อพวกเขาขับรถออกมาได้สักพักแบตเตอรี่รถของพวกเขาก็แจ้งเตือนว่าใกล้จะหมดแล้ว แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี เมื่อพระเอกนั้นได้มองเห็นป้ายของบ้านหลังหนึ่งที่เขียนไว้ว่าจำหน่ายไฟฟ้าในกรณีฉุกเฉิน พระเอกไม่รอช้าครับเลี้ยวเข้าไปที่นั่นทันที เมื่อพวกเขาไปถึงนะครับ ก็ได้มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งออกมาต้อนรับพวกเขาเหมือนเป็นคนชราที่น่ารัก พวกเขาได้บอกพระเอกกับนางเอกว่า บ้านของเรานั้นโชคดี ที่สามารถยังปั่นกระแสไฟฟ้า จากถ่านหินที่ซื้อมาจาก District 4 ได้ เราจึงมีมันเหลือเยอะ และสามารถแจกจำหน่ายให้กับคนที่ผ่านมา พระเอกกับนางเอกก็สบายใจครับ และทำตัวผ่อนคลายอยู่ในบ้านของพวกเขา แต่ทันใดนั้นเอง ในขณะที่พระเอกกำลังอธิบายให้นางเอกฟังว่า อุปกรณ์ชิ้นนี้มันใช้การอย่างไร หญิงชราก็ได้ยิ้มอย่างน่ากลัว และปิดประตูบ้านขังพวกเขาไว้ข้างในนั้นสองผัวเมียได้ตะโกนขอโทษพระเอกกับนางเอกก่อนที่พวกเขาทั้งคู่จะขโมยรถของนางเอกและขับหนีออกไปมุ่งหน้าไปอำเภอที่ 4 ตอนนี้พระเอกกับนางเอกของเราก็อยู่ในสภาพที่เครียดมาก และรู้สึกน้อยใจในโชคชะตา ที่พวกเขานั้นเหลือระยะทางไม่มากแล้ว จะสามารถเดินทางไปที่ District 4 ได้ แต่ก็ต้องมาถูกโชคชะตาเล่นตลกกับพวกเขา อาการเจ็บขาของพระเอกก็เริ่มกำเริบจากการบาดเจ็บที่ถูกไอ้โจรชั่วตีขามาพระเอกจึงได้บอกกับนางเอกไปว่าเธอสามารถออกเดินเท้าต่อไปได้เลยนะเพราะ District 4 มันอยู่ไม่ไกลแล้วแต่เขาเดินต่อไปไม่ไหวจริง ๆ แต่มีเหรอครับว่านางเอกของเราจะยอมเธอได้บอกกับพระเอกไปว่า ถึงแม้ว่าเราทั้งสองจะไม่ค่อยรู้จักกันสักเท่าไหร่แต่ในวันสองวันที่ผ่านมาเราก็เหลือกันและกันอยู่เท่านี้แล้วฉันจะไม่ยอมทิ้งเธอไปไหนอย่างแน่นอน
แต่ ฉันจะ
ด้วยคำพูดดังกล่าวนะครับ จึงทำให้พระเอกของเรานั้นฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง และทั้งคู่ก็ออกเดินเท้าต่อไปที่ District 4 ด้วยกัน ในระหว่างทางนะครับ ทั้งสองก็ได้นำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่น้ำร้อนและนำติดมือมาด้วย ก็อารมณ์ประมาณว่าเดินไปกินไปเลยล่ะครับ ในระหว่างที่พวกเขาตัดสินใจนั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พวกเขาก็ได้ enjoy ฟ้ายามค่ำคืนไปด้วยกัน และเมื่อมันไม่มีดวงอาทิตย์แล้ว ฟ้ายามค่ำคืน
แล้ว
มันช่างสวยงามไม่มีที่ติ พวกเขาได้ออกเดินเท้ามาต่อ จนได้มองเห็นรถของพวกเขานั้นจอดทิ้งไว้อยู่ข้างทางทำให้พวกเขาเข้าใจไปเองว่า
จึงทำให้
พวกเขานั้นมาถึง District 4 แล้วพวกเขาเดินเข้าไปใกล้มัน
แต่เมื่อพวก
ก็ได้มีกลุ่มชายฉกรรจ์ออกมาและจับตัวของพระเอกไป
โผล่ เพื่อให้เขานั้นไปเป็นคนงานเหมือง
หนังก็จะทำให้เราได้เห็นว่า
ที่นี่คือเหมืองถ่านหิน
ที่เป็นด่านทางเข้า District 4 เท่านั้น แต่ด้วยปาฏิหาริย์นะครับเพียงสเปรย์พริกไทยกระป๋องเดียว
แค่
ก็สามารถที่จะทำให้นางเอกของเราเข้าไปและใช้มันฉีดใส่หน้าพวกชายฉกรรจ์และสุดท้ายก็นำตัวพระเอกออกมาจนได้
บุก
แต่ในขณะที่พวกเขาทั้งสองคนกำลังวิ่งหนีออกมานั้นพระเอกหยางของเราหนึ่งในคนงานเหมือง
พระเอก ก็ถูก
ยิงเข้าไปที่ท้องหนึ่งนัดนางเอกจึงอาสาเป็นคนขับรถเองและให้พระเอกนั้นนอนนิ่งๆขยับเยอะเพื่อไม่ให้เสียเลือดนางเอกได้ขับรถเร็วเต็ม
ยัง
speed ด้วยความเป็นห่วงพระเอกที่นอนอยู่ข้างๆหมดหัวใจ
ยัง และ
แล้วพวกเขาก็มองเห็นป้ายของชุมชนอำเภอ
ของ
District 4 พวกเขาทั้งสองคนหันมายิ้มด้วยกันอย่างมีความสุข แต่แล้วเมื่อเรามีความสุขมากเกินไปนะครับ ปัญหามันมักจะตามมา เพราะตอนนี้อากาศบนโลกของเรานั้น มันแทบจะติดลบ 100 องศาเซลเซียส และแล้วรถของพวกเขาก็ถูกแช่แข็ง ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ พวกเขาทั้งคู่ได้หันมองหน้ากัน จับมือประสาน และเตรียมตัวเตรียมใจ ยอมรับกับความตายที่ใกล้จะมาถึง เมื่อเวลาผ่านไปสักพักเฉินมู่ก็ได้เรียกชื่อหยางขึ้นมา
แต่ก็ดูเหมือนว่า
ตอนนี้ร่างกายของเขานั้นไม่ตอบสนองแล้ว เธอไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้
แล้ว
และปล่อยโฮออกมา พร้อมกับซบไปที่ไหล่ของเขาเสียงลมหายใจที่แผ่วเบาก่อนที่หนังจะตัดจบไปนะครับ
ฟัง แต่
ก็ได้มีรถคันหนึ่งผ่านมาทางนั้นพอดีในรถคันนั้นได้เปิดประตูลงมา
คน
และอุ้มร่างที่หมดสติของพระเอกและนางเอกขึ้นไปบนรถ และพวกเขาก็มุ่งหน้าต่อไปที่ District 4 เสียงบรรยายของชายคนเดิมก็ได้พูดขึ้นมาว่า ในขณะนี้โลกของเรานั้นกำลังเดินทางท่องเที่ยวในจักรวาลด้วยความเร็วอันมหาศาล และอีกไม่เกิน 10 ปีเท่านั้น โลกของเราก็จะเดินทางไปสู่กาแล็กซี่ใหม่ที่มีดวงอาทิตย์ถึง 3 ดวง แล้วหนังก็ตัดจบลงไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับฟังและรับชม ถ้าใครมีข้อติชมอะไรครับ เม้นไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆสำหรับวันนี้ครับ ผม YunusMorgan สันติภาพจงมีแก่ทุกคน สวัสดีครับ